สวัสดีครับสวัสดีน้องเกรซสำหรับงาน 20 ปี
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นงาน 20 ปีของ Absolute ซึ่งก็เป็นที่ที่เกรซเรียกได้ว่าเป็นเหมือนที่ที่เราแบบสบายใจที่เรามาแล้วเรารู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้จริง
มานี่เลยมานี่เลยจ้ามานี่เลยจ้า
ทำแล้ว
ไม่ใช่ไปถึงเสียงดังนะเข้ามาเลยพร้อมกันเลย พร้อมเลยจ้า
ทำไมอ่ะ ใช้จริงใช่ไหมคะ
ที่ได้เข้ามาใช้บริการที่ Absolute ค่ะ
คือเกรซอะค่ะ ต้องบอกว่าตัวเองอะ เลือกใช้ยาอย่างเดียวมานานเพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะค่ะที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยร่างกายมันก็ค่อนข้าง suffer ไม่ได้รับการพักผ่อนเท่าที่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็เลือกใช้ยาใช้ยาใช้ยามาตลอดจนรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปลี่ยนมาใช้แพทย์ทางเลือกสาย anti aging ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
สำหรับ Absolute Healthy เราดูแลตรงส่วนไหนบ้าง
คือเกรซว่าโดยดูองค์รวมค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยแหละค่ะเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องท้องนะของเกรซอะเรื่องแบบเรื่องการปวดท้องเรื่องกรด ในกระเพาะเกินหรือว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบมีทรีทเมนต์อะไรที่แบบว่าไม่ได้เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสูตรของคุณหมอเองที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราแบบเห็นผลอะไรอย่างเงี้ย
พอมาดูแลที่นี่ก็คือสุขภาพของเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
คือดีขึ้นค่ะคือเกรซหลังจากที่เราเริ่มรู้ตัวเองแล้วอะค่ะว่าโอเคเราควรที่จะแบบเวลาที่ป่วยแล้วกินแต่ยาปวดหัวนิดหน่อยแล้วกินพาราอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้หาสาเหตุให้ชัดๆว่าแบบรากของปัญหานั้นจริงๆแล้วว่าคืออะไรแต่พอเรารู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรเราพยายามปรับเนาะพยายามปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วก็ใช้แพทย์ทางเลือกเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่ช่วยให้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่เข้ามาใช้บริการที่นี่
คือเกรซว่า ถามว่าเห็นผลได้ชัดไหมเรารู้สึกดีมากกว่ารู้สึกดีกว่าการใช้ยาแล้วก็รู้สึกดีกว่าไม่ใช่ไม่สบายแล้วแล้วก็เดินไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปแผนกนู้นแผนกนู้นก็ตอบแผนกนี้แผนกนี้ก็ตอบแผนกนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นระบบของเขานะคะอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้เคลมแต่ว่าสำหรับเกรซก็รู้สึกว่าบางทีเรารักษาตรงจุดแล้วก็อยากลองในสิ่งอะไรที่มันแปลกใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ถึงสาเหตุที่แบบทำให้เราไม่สบาย
ก็คือการทำงานเนี่ยแหละค่ะการทำงานที่มันมากเกินไปอะไรที่มันไม่พอดีอะไรที่มันไม่ balance ทั้งเรื่องกินนอนออกกำลังกายมันหลายๆคนบอกว่าออกกำลังกายเยอะดีไม่จริงนะมันต้องนอนให้พอแล้วจึงจะไปออกกำลังกาย ประมาณนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราได้กลับมา balance ไม่ว่าจะสายไหนศาสตร์ไหนอะแต่ถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะค่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแน่นอนอันนี้พิสูจจากตัวเองแล้วแบบ 100%
อะไรคืออันดับแรกที่ทำให้พี่เกรซมาเลือกที่ Absolute
แกรนค่ะ แกรนเป็นคนแนะนำจริงๆเลยคือแกรนเป็นคนแนะนำที่นี่แล้วเราพอได้ลองมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเจอกับคุณหมอแล้วก็คุณหมอเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็น inspire ให้เราพอได้รู้ว่า เขาเรียนอะไรมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าเขาได้รักษาคนไข้ที่แบบว่า ป่วยอะไรยังไงไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ชื่นชมจังเลยแล้วเขาสามารถอธิบาย สิ่งที่เราเป็น รู้จักร่างกายเราได้มากแล้วก็ดีกว่าเราอีก
โอเคค่ะเกรซอวยพรนะคะ20 ปีของ Absolute นะคะ
ก็ขออวยพรให้ Absolute อยู่กับยาวไปยาวๆเนอะอยู่มานานมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะอยู่มาถึง20 ปีหมายถึงว่าเกสเข้ามาในช่วงหลังไงไม่ได้คิดว่าคลินิกมีมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เป็นศาสตร์ anti aging แพทย์ทางเลือกเนอะก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ในยุคสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับเกรซเองก็อยากให้เป็นที่ที่ ฮีลใจฮีลกายสำหรับใครหลายๆคนที่ อาจจะหาทางอื่นแล้วไม่รู้ว่าจะรักษาในลักษณะแบบไหนแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองมาปรึกษาที่นี่ได้นะคะรับรองว่าจะได้คำแนะนำที่ดีมากๆกลับไปแน่นอนค่ะ
น้องเกรซ
อะไรอึกอักอะไรกันจ๊ะ อึกอักอะไรเธอ
คือมันสวยไงมันสวยไงความสวยก็แลกมาไง
อะไรไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อะไรคนคาดหวังพี่เกรซค่ะ
ว่า อะไรนะ
คาดหวังการแต่งตัวตรีมคริสต์มาสของเราในเดือนหน้า
อุ๊ยกดดันแล้วอ่ะ
รอบที่เราเสียไปเท่าไหร่นะเป็นแสนแสนแสนเท่าไหร่นะ
ไม่ต้องพูด สำหรับเซเลอร์มูนก็เป็นอะไรที่ สุดๆไปเลยก็ถือว่าทำแล้วสะใจสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคอนเทนต์คริสต์มาสจะเป็นยังไงเนี่ยก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยว ก็รอดูค่ะติดตาม
จะออกมาเป็นแซนตี้หรือว่าจะออกมาเป็นแบบเป็นต้นมาเลยไหมแม่
เนี่ยต้องรอดูต้องรอดู อดใจไว้สักครู่ต้องรอดู
หลายๆคนคาดหวังหลายๆคนคาดหวัง
จริงเหรอก็ดีใจค่ะที่คาดหวังแต่ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ ก็ไม่ต้องคาดหวังกันมากเลยบางทีก็ช่วงนี้ก็ช่วงสอบอะไรเงี้ยวันนี้ก็ไปสอบมาแล้วก็ไปทำงานมา2ที่กว่าจะมาถึงที่นี่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ง่ายตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ทำอะไรหลายๆอย่างรวมกันน่าจะเยอะที่สุดในชีวิตแล้วอะหมายถึงว่าเป็นอะไรใหม่ๆเรียนด้วยอะไรด้วยแล้วก็ทำงานด้วยกำลังจะทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ย อะไรนะคะ anti aging เนี่ยแหละค่ะ พอมาเป็นคนไข้ของที่นี่ก็เลยเกิด inspire ในการที่ว่าไปเรียนมันเลย ให้มันจบเราจะได้แบบเวลาเราทำคอนเทนต์เนี่ยเราจะได้ปากดีได้เต็มที่ว่าฉันรู้จริงฉันไม่ได้เอาโพยมาพูดฉันไม่ได้ตอบจาก Google และ ChatGPT ค่ะ
ถ้าแต่ชุดนี้มาเราตอบได้หมด
ถูกปะเดี๋ยวนี้ใครก็กด ChatGPT ได้แล้วก็สบายแล้วนึกออกปะก็รู้สึกกันว่าฉันไปนั่งเรียนทำไมวะบางทีก็ไม่ต้องเรียนก็ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำ product หรืออยากจะทำอะไรในอนาคตเราก็อยากที่จะแบบรู้จริงๆอ่ะมันหมดเวลาที่จะมานั่งแบบ Google หรือว่าละแบบมานั่งหาข้อมูลอะไรที่มันไม่รู้จริงหรือไม่จริงจากซอสนี้ซอสนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราเรียนไปเลยดีกว่าเพราะเราก็ถือว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งด้วยเนาะในยุคออนไลน์เนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราทำอะไรก็ทำให้มันแบบเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
กับปีนี้พอทำอะไรหลายๆอย่างมันหนักหน่วงไหมคุณเกรซมันเหนื่อยมัน
หนักค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็เหนื่อยนะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่รู้ว่ามันดีกับเราแล้วก็ดีกับอนาคตอ่ะก็ทำมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เป็นความรู้สึกเหนื่อยแบบที่มันแบบไม่ได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ยเราเหนื่อยแต่เรารู้ว่ามันมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ในส่วนของรายการ YouTube เองก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้ดูเรื่อยๆ
มีค่ะ YouTube ก็มีออกมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเน้นไปทาง เรื่องของ nutrition แล้วก็ เรื่องของสุขภาพมากขึ้นละเพราะว่าเกรซมาเริ่มมาแตะตรงนี้แล้วก็เริ่มที่จะทำคอนเทนต์แล้วค่ะเดี๋ยวหลายคนคงได้เห็นกันอะไรอย่างนี้
ปีหน้าตั้งโกอะไรไว้ไหมว่าอยากทำสิ่งอะไรให้มันสำเร็จสักหนึ่งสองอย่าง
ปีหน้าก็ตั้งใจว่าจะเรียนปีหนึ่งจบได้ด้วยดี โดยที่ไม่ต้อง drop เพราะการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งใจว่าจะสู้ต่อแบบสุดๆไปเลย
การเรียนกับการทำงานมาพร้อมกันมีการแบ่งเวลา
ไม่แบ่งค่ะเป็น auto เลยค่ะแบ่งไม่ได้ไม่มีอะไรไม่มีช่วงจังหวะให้แบ่งหายใจยังยาก ยังไม่มีช่วงเวลาให้แบ่งคือว่างอันไหนทำอันนั้น พยายาม manage ว่าโอเคเสาร์อาทิตย์เรียนอย่างนี้เดี๋ยวต้องเตรียมหนังสืออย่างนี้สอบอย่างนี้นู่นนี่นั่นโอเคทำงานอย่างนี้เตรียมคอนเทนต์อย่างนี้อันนี้อย่างนี้ร้องเพลงอย่างนี้อีเวนต์นู่นเรียบเบ อะไรประมาณ
แรงไหมแรงไหม
มันเกินเพราะว่า blank ไปนานละมันแบบ เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย เวลคัมทุกอย่าง
ก็ดีค่ะแต่ก็ถือว่ายังมีอะไรให้ทำก็ยังสนุกกับตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายไปด้วยเพราะถ้าเราแบบประสบความสำเร็จทุกคนก็มีโกของตัวเองเนอะในเรื่องในแง่ของแบบงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้เอาสุขภาพเราไปด้วยอ่ะไม่มีความหมายเงินที่หามาก็ใช้จ่ายรักษาตัวเองอยู่ดี ถูกป่ะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้หลายๆคนที่แบบว่าแบบโอ้ยตอนนี้อาจจะตั้งใจทำงานนะวางโกวางเป้าหมายในชีวิตนะเราจะดูแลพ่อแม่เราจะดูแลที่บ้าน แต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยเอาสุขภาพเราไปด้วยกันเพราะไม่งั้นสุดท้ายแล้วอ่ะเราหาเงินมาเราก็รักษาตัวเองดีเงินที่หามารักษาตัวเองมันยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอะค่ะถ้ารู้ตัวเร็วนะว่าปัญหาของตัวเองคืออะไรก็แก้ซะ ประมาณนี้ค่ะ
ใกล้จะคริสต์มาสใกล้จะปีใหม่แล้วอยากให้อวยพรแฟนๆ
ก็ปีใหม่ก็ เป็นคนเดิมที่ดีขึ้น ไม่ต้องเป็นคนใหม่แต่เป็นคนเดิมที่ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น ไปด้วยกันอะไรนะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมอะไรไม่ใช่คนละเรื่อง คืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยแล้วก็พอเราเรียนนะคะพอเราเรียนเราเลยรู้ว่าโห มันแบบว่าเซลล์อีกเป็นกี่สิบกี่พันล้านมันทำงานเพื่อเราให้เราพูดได้ให้เรามองเห็นให้เราเดินได้อะคือต้อง appreciate ในทุกๆวันที่เราสามารถที่จะทำทุกๆอย่างตามออเดอร์ของร่างกายได้อันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆนอนสำคัญมากๆแบบมากๆจริงๆแล้วก็ ที่เขาชอบบอกว่าน้ำตาลคือยาพิษแต่ว่าที่เป็นยาพิษมากกว่าคือความเครียดค่ะ แบบสุดๆไปเลยแบบ พอมาเรียนเราก็รู้เลยว่าความเครียดเนี่ยสำคัญบางคนก็เครียดไม่รู้ตัวการที่เราเสพโซเชียลมีเดียถ่ายไปทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะมันก็คือความเครียดที่มันสะสมนะบางทีจริงๆแล้วอะค่ะก็ ถ้าดูมือถือแล้วก็ให้เวลากับตัวเอง10 นาทีแล้วก็วาง ฉันก็เคยเป็นแบบถ่ายอยู่อย่างนั้นอะตื่นนอนแล้วก็ถ่ายอยู่อย่างนั้นรู้ตัวอีกทีผ่านไป3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ ไม่เอาแล้วรู้สึกเสียเวลา ใช่ค่ะก็กลับมาดูแลตัวเองนะในปีใหม่ จ้า